อีหล่าแนมกล้องซั่นบ่โอ้ยแม่ถ่ายรูปให้ แม่ถ่ายรูปให้อีหล่าตัว มึงพี่น้องจ๋า เคยเห็นบ่งัวแม่สีแดงลูกออกมาสีขาว ช่วง2 เดือนอัปเดตให้หมู่เบิ่งนะ เพิ่นกะแดงคือแม่อยู่เด้ แต่ว่าเริ่ม3 เดือนขึ้นมาจั่งใดจั่งออกขาวออกบด แดดแห้งไทยก็ได้ เวลากินนมอิ่มซั่นบ่เฮ้ย กินตอนทันใหม่ กินนมอิ่มซั่นบ่ลูก ลูกออกมาขาวเสย ได้ 7 เดือนกับอีก 10 มื้อพี่น้อง 7 เดือนกับอีก 10 วัน บ้านนอกเฮาจักสิเฮ็ดอิหยัง ก็เลี้ยงงัวปลูกผัก สามีก็ทำงาน ไผบ่ไหวก็มากลับมาเฮ็ดงานอยู่บ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายปลูกผัก บักหล่าเบิ่งกล้องติ รูปหล่อของอีแม่ มีที่มีทางมีไร่มีนา อย่าขายถิ่มเด้อพี่น้องเด้อยามโรคระบาดยาม เกิดเหตุการณ์วิกฤตเฮาก็ได้กลับมาอยู่บ้านเฮามาอยู่ไร่อยู่นาเฮา แม่ผสมอีกแล้ว สมเมื่อวานนี่ ใส่บักอุดตันล่ะออกมาสิเป็นจั่งใด อันนี้ SK ตระกูล SK นี่ใหญ่ล้ำ งามคักพอใจคักพี่น้องจ๋าเบิ่งพุ่น ถัดแม่ซ้ำนี่ลูก ใส่ตระกูล SK ลูกออกมาสิงามคัก เข็มแรกสมสติงเล่บ่ติดเมื่อคืนนี่สมเข็มสองละใส่อุสตัน ฮึกคักงามคัก อันนี้ SK พี่น้องเบิ่งขาหลังเด้อ งามงามพุ่นนะ เลี้ยงก็เลี้ยงได้อยู่ดอกงัวก็ได้ปัญหาอย่างเดียวก็คือมันขายบ่ได้ เพราะว่าเลี้ยงแล้วมันหัก มันขายบ่ลง มาลูกหลาเนาะลูกหลาคนหูของอีใหม่ เลี้ยงเราก็หักซะแล้วขายสิได้ได้บ่เนี่ย ขายได้บ่เนาะลูกหลา ขี้ดื้อของอีใหม่นี่เนาะ ขี้ดื้อของอีใหม่ เป็นบ่าวแล้วเด้เดี๋ยวนี้บ่ค่อยให้บายปานใด อีหลามีลูกสาวให้แม่เด้อบัดนี้เด้อ อ้ำแนมกล้องแหน่ไว้อ้ำเอ้ย แนมกล้องแหน่ อีหลาแนมกล้องแหน่ไว้ กำลังสิเอายานมแล้ว ผู้เอาออกนมก็ใจบ่แข็งเด้ เห็นนั่น งัวหิวนมก็ปล่อยแม่มาใส่ลางเทื่อผูกลูกไว้แม่เพิ่นก็เก็บนมคัดนมแล่นมาให้ลูกดูดคือเก่า ได้ยินแต่ผู้เฒ่าเพิ่นว่ามันท้องแล้วมันสิถีบลูกออกเองว่าซั่น อันนี้เป็นลูกแรกของเพิ่นหนูก็สิท่าเบิ่งคือกันผู้เลี้ยงงัวก็ หนูก็เลี้ยงตัวแรกนี่ล่ะบ่เคยเลี้ยงจักเทื่อ บ่ไหวก็กลับมาอยู่บ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อมาเลี้ยงงัวอยู่บ้าน แม่ลูกนี่เพิ่นมาให้แล้วได้130,000นี่ แต่ว่าเห็นมันงามอยากได้ลูกมันอีกบ่ทันว่าสิขายดอก เบิ่งอีกก่อน น้องบักกะทิง มันสิรูปหล่อปานใดนะลูกน่ะบ่ มันสิรูปหล่อปานใด สิรูปหล่อของอีใหม่ ย่างเนื้อเพี้ยนยุบยุบ งามบ่พี่น้องพอใจคัก SK กระทิงแดง535ลูกแรกเพิ่น บักลาสิไปไส แม่ถ่ายรูปแหน่ แม่ถ่ายบ่โดนดอก บักคนหูของอีใหม่นี่ คนหูของอีใหม่ แม่ถ่ายแหน่บักหลา ลาสิแพงไปไสให้แม่ถ่ายให้ ขี้ดื้อใหญ่ พี่น้องจ๋าเบิ่ง กระทิงแดง535ตระกูล SK กลับมาอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อคันบ่ไหวโควิดเข้าหลาย มาอยู่บ้านเฮายังมีพ่อมีแม่มีไร่มีนาให้อยู่ให้เฮ็ด มีไร่มีนาแล้วก็อย่าขายเด้อ ถ้าเกิดโรคระบาดวิกฤตจั่งซี้เฮาก็พอได้กลับมาอยู่บ้าน ขายไร่ขายนาถิ้มสิกลับมาอยู่บ้านก็บ่มีหม้องอยู่แล้ว ชีวิตบ้านบ้านเฮาก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋า